มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราขึ้นเหนือไปในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มค่ะ ไปดูการให้ความช่วยเหลือเด็กๆที่มีปัญหาครอบครัวนะคะ คือตอนนี้ครอบครัวแตกแยก บางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาติดยาเสพติดค่ะ สิ่งที่เด็กต้องเผชิญ นั่นคือพวกเขาไร้ที่พึ่ง ขาดโอกาส ต้องเผชิญกับความทุกข์และมีจิตใจที่บอบช้ำเป็นอย่างมาก ในเบื้องต้นทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือนะคะ ในขณะเดียวกันหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีการขยายผลเพื่อที่จะเดินหน้าเปิดศูนย์คอยให้การช่วยเหลือเด็กที่ขาดโอกาสทางสังคม เพื่อให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลองไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ลงพื้นที่มาที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง มาดูชีวิตที่สุดแสนของเด็กทั้งสามคน ที่มีชะตากรรมคล้ายคลึงกัน ปัญหาจากครอบครัวแตกแยก พ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่ติดยาเสพติด หรือต้องคดี และพ่อแม่เสียชีวิต ไม่มีใครดูแล ปล่อยให้เด็กเหล่านี้อยู่ตามลำพัง กลัวความเลวร้ายจะมากลืนกินเด็กเหล่านี้
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกก็ พร้อมรับใช้ ช่วยเหลือความเดือดร้อนเบื้องต้นของตำบลแม่สุก ไว้ในแห่งนี้ในช่วงเวลาราชการหรือ นอกเวลาราชการก็ได้นะครับการช่วยเหลือพัฒนาช่วยสังคมมนุษย์ของชาวบ้านตำบลแม่สุกครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม ศูนย์ แปด ห้ากับผมนายนพดลเมืองคำบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุก แล้วก็เบอร์ที่ทำการอบตแม่สุกก็ศูนย์ ห้า สี่ แปด สาม สาม หนึ่ง สาม ห้า ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกครับพร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อพม.ลำปางเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแม่สุกแห่งแรกอำเภอแจ้ห่มและพิจารณาครอบครัวเด็กผู้ประสบปัญหาสังคมในพื้นที่ให้เด็กๆเหล่านี้คอยมีที่ปรึกษาคอยมีคนให้กำลังใจและดูแลอย่างใกล้ชิด
โดยศูนย์ช่วยเหลือสังคมนี้จะเป็นหน่วยที่ เบ็ดเสร็จหรือ one stop service ในการบริการประชาชนที่ให้บริการด้านปัญหา ศูนย์ช่วยเหลือสังคมทุกมิตินะครับตั้งแต่เด็กสตรีผู้ด้อยโอกาสนะครับท่านที่ อยู่ในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มนะครับในตำบลแม่สุกนะครับถ้ามีปัญหาด้านสังคมก็สามารถมาติดต่อมาขอรับใช้บริการในการช่วยเหลือ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ให้บริการได้ตลอด ในเวลาราชการครับผม
สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยตรงเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ